สวัสดีค่ะ มาพบกับ Toyota Revo นะคะ Prerunner ตัว E นะคะ ตัวนี้ค่ะรถเข้าใหม่นะคะคันนี้นะคะ สีน้ำเงินนะคะ กระจังหน้าสีดำหล่อๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ออปชั่นค่อนข้างครบครันนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างไปชมตัวรถเลยจ้า ไมล์แปดหมื่นห้าพันนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Eco Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power นะคะ ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับจอนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ตัวนี้นะคะเบาะหนังสีดำนะคะ รอบคันสีดำนะคะ ออปชั่นค่อนข้างครบนะคะ นี่ค่ะ มีที่วางแก้ว วางโทรศัพท์มือถือวางกระเป๋าได้เลยนะจ๊ะลูกค้า ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อได้ที่เต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะ ก็คือเข้ามาเยี่ยมชมมาปรึกษาอะไรได้ก่อนได้นะคะ ว่าสามารถออกรถได้ไหมนะคะ ของเรานะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยจ้าดาวศูนย์บาทจ้า